โลโลโล สวัสดีครับ ชาวพี่น้อง SJ88 Studio วันนี้ก็จะมาแนะนำโปรแกรมเพิ่มยอดขาย นี่ต้องพูดให้ดูดี คือถ้าเกิดบอกว่าเป็นโปรแกรมแต่งรูปอ่ะ คนแม่งจะปิดคลิปหนีกูเลย แต่ถ้าเกิดบอกโปรแกรมเพิ่มยอดขาย เพิ่มให้คนทักแชท แม่งมันจะสนใจเว้ย เฮ้ยแต่มันก็จริงนะเว้ย ดูอย่างคลิปที่แล้ว เปิดเผยไป หลังจากใช้โปรแกรมนี้มาเมื่อเดือนเมษารู้สึกว่าชีวิตแม่งง่ายขึ้นว่ะเออ มันชื่อว่า กูรู Glorify เออ Create Beautiful High Converting E-commerce Image Just Like Click คือแบบมันคือโปรแกรมแต่งรูปบนเว็บ ข้อเสียของมันเลยนะ อ่ะกูบอกข้อเสียก่อนไอสัตว์จะได้ไม่ต้องดูกัน ข้อเสียของมันคือแม่งมันไม่มี มันไม่มีให้ใช้บนแอปมือถือว่าเออไอ้เหี้ยแม่ง แต่เกิดใช้มันก็ไม่สะดวกกูก็ไม่ใช้อยู่ดีอ่ะ มันใช้ได้เฉพาะคอมเออ กูไปหา Android Android iOS แล้วไม่มี อ่ะ มาดูราคาก่อน ราคาแม่งกูหลังหักนิดๆ ตอนแรกอะเมื่อซื้อไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษา ซื้อ Pro Plan ไป ตอนแรกมัน หนึ่งร้อยสิบเก้า ดอลต่อปีใช่ปะ หนึ่งร้อยสิบเก้า ดอลต่อปี แล้วใช้โปรโมชั่นไอ้โควิดอะไรนะลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่สิบเจ็ด ดอลต่อปี สี่สิบเจ็ด ดอลต่อปี แต่เป็นแค่ปีแรก ปีต่อไปแม่งก็ หนึ่งร้อยสิบเก้า ดอลเหมือนเดิม ก็แบบไอ้เหี้ยแม่งถ้าเกิดกูอยากใช้ต่อทำไงดีวะ มันทำไมไม่มี ตอนนั้นก็นึกทำไมไม่มี plan ที่มันแบบว่าราคาเท่ากันทุกปีวะเออไอ้เหี้ย ตอนนี้กูกำลังคุยกับมันอยู่ว่าไอ้เหี้ยกูขอคืนเงิน plan นี้ได้ไหม กูจะไปลง plan ใหม่ plan ใหม่นี่ up to เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ lifetime discount ก็คลิปที่แล้วพูดไปคร่าวๆแล้วว่าราคามันเป็นยังไงอ่ะ ดูราคามัน ไอ้ฟังชงฟังก์ชันนี่ที่ชอบมากเลย Magic Remover เดี๋ยวจะใช้ให้ดู แล้วก็พวกเทมพง template อะไรอย่างเงี้ย มันสะดวกมากเลยอ่ะเออ ชอบมากเลย นี่ราคามัน ถ้าเกิดคุณจ่ายทุกปีนะ ปีละหกสิบเก้าดอล ถ้าคุณจ่ายทุกสองปี ปีละเก้าสิบเก้าดอล ก็ตกปีละห้าสิบดอล ถ้าคุณจ่ายทุกสามปี ก็จ่ายสามปีหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าดอล ก็ตกปีละสี่สิบสามดอล อันนี้ปีละสี่สิบสามดอล ถ้าเกิดจ่ายรายสามปี จ่ายรายสองปีก็เก้าสิบเก้าดอล แล้วอันนี้มันเป็นเก้าสิบเก้าดอลที่จนกว่ามึงจะตายหรือเว็บมันจะเจ๊งอะไรอย่างเงี้ย เก้าสิบเก้าดอลทุกสองปี อ่ะ ไอ้นี่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าดอลทุกสามปี อ่ะ แล้วมันต่างกันไง Pro กับ Business ตัว Pro ตัว Pro มันจะ background remove ได้แค่เดือนละร้อย มึงใช้แค่นี้ก็พอแล้วเออ แล้วก็อัพฟอนต์ได้สิบฟอนต์ อืม ส่วนตัว Business นั่น อัพฟอนต์ได้ไม่จำกัด background remover ได้ไม่จำกัด คือถ้าเกิดมึงไม่ได้เป็นดีไซเนอร์มืออาชีพ มึงก็ไม่ต้องใช้หรอกอ่ะ อ่ะ อันนี้ GoPro Plan Now นี่ อันนี้มันก็จะมี ยี่สิบเก้า ดอลทุกสามปีก็จ่ายเลขบงเลขบัตรไป แต่ถ้าเกิดใครแบบ เอ้ย กูยัง กูยังไม่พร้อมที่จะเสียตังค์ มีให้กูทดลองใช้ฟรีไหม ก็มี ย้อนกลับไงวะ ย้อนกลับไปที่ลิงก์เดิม อ่ะ มีให้กูทดลองใช้ฟรีไหม มี นี่ ไปที่ pricing ก่อน ไม่ต้อง pricing ก็ได้สัตว์ตรงนี้ก็มี start free trial นี่ มันก็จะมีชื่อมึง ชื่ออะไร save อ่า แล้วก็อีเมล อีเมลนี่ต้องใช้อีเมลแท้ๆนะ อีเมลกูอันนี้ อ่า password S J แปดแปดเก้าเก้าหนึ่งศูนย์ อ่า S J แปดแปดเก้าเก้าหนึ่งศูนย์ อ่า อะไรวะ What this you base คืออะไรวะ มึงจะใช้ทำเหี้ยอะไร อ่ะ drop shipping ใส่เหี้ยอะไรไปก็ได้ กด register มันจะให้ใช้ฟรี สิบสี่ วันเว้ย เราใครยังไม่นั้นไปลองใช้ฟรีก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยอัปเกรดทีหลัง นี่มัน welcome แล้ว นี่ สิบสี่ วัน เหลือ สิบสี่ วันสุดท้าย นี่ สิบสี่ วันคือมันใช้ฟรี สิบสี่ วัน หลังจาก สิบสี่ วันมันก็ไม่ฟรีแล้ว มึงสามารถนี่เห็นปะ มึงสามารถได้โปรโมชั่นส้นตีนอะไรเนี่ย มึงสามารถเนี่ยอัปเกรดก่อนที่มันจะหมดเวลา คือมาสมัครแล้วมาอัปเกรดตอนหลังก็ได้ เหมือนกัน ก็เข้าเหมือนกัน อันนี้อย่าลืมเลือกเป็น สาม ปี แล้วก็อัปเกรดตน Pro Plan เนี่ย ตรงนี้เราจะไม่ต้องใส่ข้อมูลแล้ว เพราะว่ามันจะมีอันนั้นนะมันจะมีข้อมูลอีเมลของเรากับชื่อของเรา แล้วก็ใส่เลขบัตรเครดิตบัตรเครดิตอะไรไป คือถามว่ามีความปลอดภัยไหมปลอดภัยไอ้แค่เว็บนี้มันเว็บระดับโลกมันไม่ แต่ถ้าเกิดมึงกลัวไม่ปลอดภัยนะ แนะนำให้ใช้บัตรเดบิต หรือบัตรของ True Money V Card อะไรก็ได้เออ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะอัดคลิป แต่กูก็ใส่เลขบัตรหลักกูไปอะเออไอ้เหี้ยมันปลอดภัยในระดับดีเลยแหละ อ่ะ back กลับก่อน อ่ะ back กลับ นี่ มาถึง glorifyapp อ่ะ มาดูก่อน อันนี้ไม่ต้องดูก็ได้ให้กูจะดู นี่ ตอนนี้มึง die cut ได้สิบรูป plan ฟรี die cut ได้สิบรูป สามารถอัปเกรดได้ ถ้าเกิดมึงกดอัปเกรดตรงเนี้ย มันจะไปที่อัปเกรด plan ปกติ อย่าไปกด ให้กดอัปเดตที่มันเป็นโปรโมชั่น เนี่ย กดอัปเดตที่เป็น plan เนี่ย มันจะพาเราไปอัปเกรด plan เทพเจ้า และที่สำคัญคลิปนี้กูต้องรีบปล่อยเพราะว่า ไอ้เหี้ยมันให้เวลาแค่สามวัน สามวันตอนเวลามันจะหมดลง ชีวิตมึงจะหาไม่ อ่ะมาดูก่อนมันทำอะไรได้มั่ง ก่อนอื่นก็อ่ามา dashboard สมมุติเราจะสร้างโฆษณาอ่ะเราจะสร้างหน้าปก YouTube ไม่เอาดีกว่าวะมึงไม่ได้ทำ YouTube กูขอ back กลับก่อน เนี่ย อันนี้เมนูหลักมันก็อยู่ตรงนี้ ลองเล่นดูได้มันไม่มีอะไรยากหรอก เนี่ย เราจะสร้าง e-commerce อ่า แล้วเราก็ไปที่ นี่ มันก็จะมีให้เลือก template ว่า มึงจะเอาประมาณไหน เนี่ย จะเอาเก้าแพ็ค อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยผมชอบ เวลาผมทำมาผมชอบอันนี้เนี่ย ที่แบบมันเป็นบอกฟังชงฟังก์ชัน เนี่ย แล้วดูมันมีให้เลือกมากมายเลย คือบางคนบอกว่าไม่มีหัวศิลป์ ไม่มีหัวศิลป์กูปิดห้องยังวะ เดี๋ยวโดนเมียด่า อ่ะ บางคนบอกว่าไม่มีหัวศิลปะ ไม่ได้เกิดมาเพื่อศิลปะเนี่ย ก็ ก็ไม่เป็นไร ก็ดูเนี่ยสมมติ อันนี้ตัวอย่าง ตัวอย่างสมมติเราขายร่มใช่ปะ ร่ม อ่า ก็จะบอกว่าเนี่ยคันมันทำจากอันนู้น คือสินค้าอะไรก็เป็นจุดเด่นหนึ่งสองสามอะไรอย่างเงี้ย ชอบมากเลย เนี่ยร่ม อันนี้ทำมาจากอลูมิเนียม หนังกันกระสุน มือจับ จับแล้วติดหนึบอะไรอย่างเงี้ย มันแบบไว้คุยอวดสรรพคุณอะไรอย่างเงี้ย เพิ่งเดี๋ยวผมจะเลือกมา template สักอัน นี่อันนี้ก็น่าสนใจดีนะ แต่ไม่เอาชอบสีเป็นแป้น template มันต้องสีเป็นแป้น เนี่ยคือแบบ template ให้เลือกค่อนข้างเยอะอะเออ นี่ ไม่เคยเลือกไปแล้วไม่เอา คือแบบนั่งเลือกเพลินเลยนะอันนี้แล้วกัน อันนี้โฆษณารองเท้าวิ่งมันก็จะบอกว่าเนี่ย นุ่มสุดยอด หนังเกาะถนนอะไรอย่างเงี้ย อ่ะกูไม่เอา เราก็ลบรูป แล้วเราก็อัพรูปตัวเองได้เนี่ย ไปที่ My File อัปโหลด แล้วก็ไปอัปโหลดรูป อ่ะ แล้วก็ไปดูที่ เดสก์ท็อปของเรา เนี่ยรูป อัพได้ทีละรูปป่าวะ อัพได้ทีละรูป อ่ะ นี่ เห็นป่ะ สมมติเราจะโฆษณาตัวเราเอง อ่ะ ที่สำคัญนี่ดู มึงจับตาดูให้ดีนะ Background Remover นี่เห็นปะ ไดคัตแม่ง คลิกเดียวไดคัตได้ สุดยอดมากเลย นี่สุดยอด ไดคัต บางคนบอก เฮ้ย มันไดคัตได้แค่คนเหรอ อ่ะ เดี๋ยวจะ test die cut อื่นๆ คือมันจะทำให้เราประหยัดชีวิต ประหยัดเวลาในชีวิตได้มากขึ้นนะเออ นี่อันนี้เมาส์ เมาส์ Logitech กากาเก่าๆ แก่ๆหนึ่งอัน นี่ ขยายมา วิธีไดคัตก็ไปที่ background remove เนี่ยเห็นปะไอ้เหี้ยแม่งมันมัน die cut แม่งแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยกด done เสร็จแล้ว อย่าลืมนะถ้าเกิด plan ฟรีแม่งทำได้แค่สิบอัน ถ้า plan อันนั้นทำได้ ทำได้เดือนละร้อยแหม นี่เมาส์ แล้วก็ นี่อะไรกันวะ นี่ อีเป็ดอีเป็ดอีเป็ด die cut ได้ปะวะ นี่เห็นปะไอ้เหี้ยแม่ง ฉลาดชิบหายเลย กูไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ย ชีวิตนี้ เนี่ย ขายอยากขายที่อะไรก็ die cut ดูก่อนเราเราขอเอายากๆนะ รู้สึกว่า มันมียากๆนี่เห็ดเห็ดอีเห็ด อีเห็ดสดดูนะ เห็ดเห็ดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อันนี้ถ่ายมาดูดิมันจะ die cut ได้ไหม สมมติเราขายเห็ด มันจะฉลาดถึงขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้เหี้ย สุดยอดมากเลยอะ มึงต้องซื้อแล้ว คือโปรแกรมมันเห็นแบบเราไม่ต้องมาเข้านั่ง Photoshop ว่าบอคอแตก อ่าเหี้ยค้าง ถ้าค้างกูไม่อัดใหม่นะอ้าวกูบอกไว้เลย อ๋อเน็ตหลุด พอดแป๊บ อ่ามาต่อกันครับคือเน็ตแม่งหลุดครับนี่เห็นปะอีเห็ดสดอีเห็ดสด อีเห็ดสดแม่ง อ่าต่อไปนี่เราสามารถใช้รูปที่ใดเนี่ยอันนี้อัปโหลดคือรูปที่เราอัปโหลด แล้วมันก็จะมี back กลับมา Photo Edit คือรูปที่เราเคยเคยกดใช้ เคย die cut ไปแล้วเราสามารถเอามา reuse ได้เราไม่จำเป็นต้องมา die cut ทุกใหม่ทุกรอบเราสามารถเอา Photo มา reuse ใช้ในโปรเจกต์อื่นอะไรอย่างนี้ได้ อ่ะ ต่อต่อมีอะไร die cut อีกวะ อ่ะมืด โทรศัพท์นี่ สุดยอดมากเลยในวิทยุเครื่องนี้ นี่สุดยอด เนี่ยเห็นปะ คือแบบชีวิตเราง่ายขึ้นนะ มันก็นี่ไอ้ไอ้นี่มัน ไอ้นี่มีความค่อนข้างยากอยู่นะ เพราะว่าสีแม่งคล้ายกับที่ล้างจาน เราจะไดคัตไอ้ที่ขัดส้นตีนอะไรไม่รู้เนี่ย กด background remove นี่เห็นปะ ในกรณีนี้เกิดอ่ะได้ นี่เราสามารถลบตรงนี้เนี่ย เอาไอ้แดงๆมาลบ มาลบ เนี่ยเห็นปะ ไอ้ครั้งนี้มันก็จะเนียนขึ้น ไอ้เหี้ยเกินเกิน เกินก็ undo undo ตรงไหนวะ undo ตรงนี้ อ่า ปึ๊บ เห็นปะ สามารถไดคัตไม้ตีพริกได้ สุดยอดไปเลย อ่ะ ต่อไปฟอนต์ ฟอนต์กูลืมโหลดมาวะพอดอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ มาต่อ วิธีใช้ฟอนต์ของเราก็คือเนี่ย ไปที่ My File แล้วก็แม่งจะไม่เห็นฟอนต์ กดเซฟก่อนวะ เดี๋ยวหาย อ่า เราไปที่นี่ My File My File ไออันใหญ่นะ ไอเหี้ยแม่ง ค้าง หลุด เน็ตหลุดเหรอวะ มึงกวนตีนกูแล้วเนี่ย มึงหลุดได้ไงมึง อ่ะ ไปที่เนี่ย ไหนวะ My File ไอ้เหี้ยเน็ตหลุด ไอ้เหี้ยมันทำไมต้องมาหลุดตอนที่กูจะนำเสนอด้วยเนี่ย มันเข้าลิงก์ ลิงก์นั้นไม่ได้อะแม่งเซ็งวะ หรือว่ามัน มันบล็อกไว้วะ ไอ้แผนฟรีมันอัปเดตไม่ได้เหรอวะ เดี๋ยวดูก่อน อีแผนฟรีมึงอัพฟอนต์ไม่ได้ใช่ไหมฮะ กูต้องเสียตังค์ใช่ไหม ถึงจะอัพฟอนต์ได้ เดี๋ยวดู pricing ก่อน มันยัง ฟรีอัพฟอนต์ได้ปะวะ มันอัพฟอนต์ได้สองอันนะ เนี่ย มันอัพฟอนต์ได้สองอัน แล้วทำไมกูอัพไม่ได้อ่ะ เจ็ดเค ช่างแม่งมัน อ่ะ สมมติว่ากูอัพได้แล้วกัน ฟอนต์มันก็อัพโหลดปกติอ่ะ เออ เราสามารถเนี่ย เราสามารถแก้ แก้ไอ้นี้ได้ เนี่ย ฟอนต์ วิธีเปลี่ยนฟอนต์เนี่ยก็คลิกที่ คลิกที่รูป เอ้ย คลิกที่แบบอักษร แต่รูปมันเยอะเกิน เนี่ยเห็นปะ แล้วจะมีฟอนต์ เนี่ย ถ้าเกิดเราอัพฟอนต์มา มันจะขึ้นฟอนต์ที่เราอัพ แต่นี่ฟอนต์แม่งไม่ได้อัพ เพราะเกิดปัญหาที่อะไรไม่รู้ นี่แล้วเราเรายังสามารถเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งไฟล์เหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย เรายังสามารถเลือก รูปได้ สมมุติเราไม่มีรูปแล้วมันมี free image จาก Pixabay อันนี้เราสามารถเอามาใช้ได้ฟรี เนี่ย เราจะเอารูปส้นตีนอะไรเอามาใช้ได้หมดเลย สามารถกดค้นหาได้ หรือจะเอา free image จาก Pixel เว็บ Pixel เนี่ย เอารูป เอารูปเขามาใช้ได้หมด อ่า หรือไม่จะเอา เป็นไอ้ sharp ไอ้ตัวอันนี้ก็มี มีไอคอน นี่ไอคอนก็มีให้ไม่เยอะมากหรอก Bob Maker คือเหี้ยอะไรวะ ไม่รู้จัก Annotate คืออะไรวะ ไม่รู้จัก อ๋อ ลูกศร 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 อ๋อ Annotate คือไอ้แบบลูกศรที่แบบชี้คุณสมบัติ ก็เหี้ยอะไรเนี่ย ไอคอน แปด beta อ๋อ ไอคอนเป็นสีสี ก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วะไอคอน แล้วก็อะไรวะ mouse icon mood icon คืออะไรวะ อ๋อ เป็นไอคอนแบบคนๆก็เหี้ยอะไรนี่ button อ๋อ buy now อ๋อ เออเนี่ย button มันมีแค่อันเดียวเองเหรอวะ button นะ ไหนวะ button มีอันเดียว มีอันเดียวเองเหรอวะ button นะ แล้วก็มี effect effect มีอะไรเนี่ย smoke ใส่คงใส่ควัน อ่ะใส่ควันเหรอ ใส่ควัน อ๋อ เอฟเฟก แต่หลักๆอะที่ผมมี coming soon มีแล้ว mock up กับ item เฮียอะไรไม่รู้อะที่หลักๆที่ผมใช้ก็เนี่ย ใช้แค่ไอ้ die cut นี่ก็โคตรคุ้มเลย อ่ะ เรามาดูเครดิต die cut เรา die cut ไปเท่าไหร่แล้ววะ ดูเครดิต die cut เรา die cut เหลือ ไอ้แค่ die cut ไม่คิดด้วยเว้ย มันยังไม่คิด โปรแกรม bug แม่งคนใช้เยอะแน่นอน เนี่ยถามว่าคุ้มไหม ไม่ มันทำ ถ้าเกิดใครเป็นสายทำจะทำอีบุ๊กมันก็มี สามารถทำอีบุ๊กเป็น template ให้ได้เนี่ย ว่าคุณจะทำอีบุ๊กแนวไหนวะ เนี่ย Audio System นี่ ทำ อันนี้หน้าปก หน้าปก หน้าปกเอาเป็นอย่างนี้ เออ back back ไงวะ ebook creator อันนี้เป็นส่วนของสารบัญ นี้เป็นของเนื้อเรื่อง อ่ะ เดี๋ยวดูดิ ไอเนื้อหาเนี่ยเห็นปะเนื้อหาเราจะทำเนี่ยใส่คอนเทนต์คอนเทนต์ เนี่ย สามารถแก้สวยๆ งามๆได้ แต่กูไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นวะ ที่ผมใช้หลักๆนะคือหนึ่งเอามาทำโฆษณา หนึ่งเอามาทำโฆษณาสอง เอามาทำเนี่ย เอามาทำอะไรวะ เนี่ยเอามาทำไอ้ปก YouTube อ่ะ มันสามารถเลือกได้แก้ได้ มีให้เลือกเต็มไปหมดเลยวะ เนี่ย สามารถเลือกได้แก้ได้ จะเอา ปก สมมติปกอันนี้อ่ะ ลบ ลบ item ออก แล้วก็เอา item ของเราไป ผมรู้ผมจะขายเป็ด ผมจะขายเป็ด อ่ะ ผมก็คลิกเป็ด ที่เคยไดคัตไว้นี่ อ่ะ ผมจะขายอีเห็ดสด ผมก็เนี่ย อีเห็ดที่เคยนั้นไว้ เนี่ย รู้ อันนี้ฟอนต์เฟิร์นเนี่ย ฟอนต์มันสามารถทำ shadow drop shadow ได้ อ่ะ ฟอนต์ drop shadow เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ให้มันดูคมๆ แล้วก็เนี่ยใส่อันนี้ให้มันดูน่าสนใจ ส่วนอันนี้เห็ดสามารถทำอันนี้ได้เว้ย shadow ก็ได้ เอาเห็ด อ่ะ นี่เห็นป่ะเห็ด เป็น shadow ที่แบบเป็นเห็ด ให้มันดูแบบเป็นเงาเห็ด เท่ๆ drop shadow หรือจะเป็น shadow shadow อันนี้ต่างกันไงวะ นี่มันกากกว่า เนี่ยเงาเห็ด นี่เห็นป่ะ ดูเป็นให้มันดูมีมิตรงมิติ ทำ reflect ก็ได้เนี่ย เป็นเห็ด เห็ดสะท้อน นี่ แบบสมมติถ้าเกิดมันเป็นภาพใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ย ทำเป็นแบบภาพสะท้อนได้ เนี่ย ระดับความเบลอ เนี่ย เงา แล้วแต่เราจะทำ มันก็ใช้งานง่ายดีนะ เออ ก็ลองไปใช้ฟรีดู สิบสี่ วัน แต่แม่ง มันใช้ฟรี สิบสี่ วัน แต่แม่ง อี พี อันนี้มึงต้องซื้อภายใน สาม วัน แม่งกดดันกู support มันจะตอบกูมายังวะ ตอนนี้ผมกำลังทำเรื่องขอ ขอคืนเงินอันเก่าเพื่อที่จะสมัครอันใหม่ สาม ปี เพราะผมมองว่าถึงผมเลิกขายของ แต่ผมก็ยังทำ YouTube ทำอะไรอยู่ ซึ่ง สาม ปีจ่ายไปเท่านี้มันก็ คุ้มอยู่ ที่สำคัญน่ะ รูปเนี่ยไม่จำกัด รูปไม่จำกัด สามารถ resize ได้ สามารถ ทำนู่นทำนี่ได้เต็มไปหมดนะเออ เนี่ย เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็ดูดิ ต่างกันแค่ร้อยเครดิต กับไอ้นี่ทำโลโก้โลโก้ฟอนต์อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ทำเยอะ ได้แค่ user เดียว ไดคัท เนี่ยดูเนี่ย ตอนนี้ ตอนนี้ฟังก์ชันเต็มไปหมด แล้วก็กำลังจะมานี่ กำลังจะมา สาม ดี Viewer นี่การดูแบบ สาม ดี กำลังจะมา แล้วก็อะไร Mock Up อะไรก็ไม่รู้อะ Package Designer Print Template Service Partner เอ พี ไอ เนี่ยกำลังจะมาไอ้พวกเนี้ยไม่รู้จะมาตอนชาติไหน แต่ใช้แค่นี้มันก็สุดยอดแล้ว อ่ะสำหรับใคร อยากลองใช้ก็ลองไปสมัครดู คือใครไม่มีตังก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ลองไปใช้ฟรีดูเออ แล้ว ใช้ฟรี ใช้ฟรีภายใน สิบสี่ วันเออ แต่ถ้าเกิดใครมีตังก็ก็ซื้อไปก็คุ้มมันอยู่ระยะยาว ของผมซื้อมายังรู้สึกคุ้มยังเห็นว่ามันเรียกเสียตังค์เพิ่มยังจะไปอยากจะเสียกับมันเลย อ่ะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ